ตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมาบ่เคยเห็นผีอยู่ญี่ปุ่นจักเที่ยเด้พี่น้อง แต่มีพี่คนไทยเขาเจ้าบอกอยู่ว่าเขาเจ้าเคยฝันเห็นผีคนญี่ปุ่น ฝันว่าเขาเจ้ามาบอกเลขว่าซั่น อ้าวอยู่ญี่ปุ่นบ่มีการซื้อเลขซื้อหวยเด้พี่น้อง เขาเจ้าคือบอกเลขได้ ปุ้มก็เลยถามว่าเอ้าเขาเจ้าบอกถูกอยู่บ่เอื้อย ซุมพี่เพิ่นบอกว่าบอกถูกเด้ล่ะว่าซั่น พี่น้องเจ้าเคยเห็นตัวแท้ของกุมารทองบ่ ปุ้มคิดว่าปุ้มเคยเห็นเด้ เห็นเป็นลางๆ จะเป็นแบบบ่ได้เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์เด้ ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เห็นจะได้มั้ง เป็นลางๆเด้ เที่ยแรกคิดว่าเจ้าของตาฝาด สิ่งที่เจ้าของเห็น เป็นคือจั่งในรูปเลยพี่น้อง กุมารทอง แต่ส่วนสูงสูงกว่าปุ้ม ปุ้มสูงร้อยหกสิบ กุมารทองผู้หั้นสูงกว่าปุ้มขึ้นไปอีก แล้วบาดนี้ตรงทองอยู่ทั้งผมหั่นแหม เออ แบบเหลืองอร่าม เหลืองอร่ามแบบบ่เคยเห็นทองที่เหลืองที่งามขนาดนี้จักเที่ย แล้วเสื้อเขาเจ้าเสื้อเลาบ่ได้ใส่ แล้วก็สิมีทองพาด อ่า ระหว่างตัวแม่นบ่ล่ะ ทองนี่เหลืองอร่าม ทองนี่งามแรงผ่องบ่เคยเห็นอะไรผ่องขนาดนี้ ปุ้มเห็นแค่ลางๆ แต่มันผ่องคักหลายจนจนจนจับใจหั้นนะ แล้วกางเกงที่เพิ่นใส่ก็เอิ้นว่าอิหยังเกาะ อั่น ปุ้มก็ลืมคือกัน อันนั้นน่ะ แบบออร่าออก เห็นแบบออร่าออกประทับใจ เป็นครั้งแรกที่เห็นแบบประทับใจแรงแต่บ่ได้เห็นหน้าเพิ่นเดะ เห็นแค่ผิวพรรณเพิ่น ผิวพรรณเพิ่นก็สิแบบผ่องแรงขาวนวลแบบ ยังจำได้เท่าเท่าเท่าทุกมื้อนี้ว่าแบบบ่เคยเห็นผิวผู้ใดผ่องขนาดนั้นน่ะ จากจินตนาการที่เจ้าของคิดมาตลอดว่ากุมารทองน่ะ ผู้น้อยๆห้าปีเจ็ดปี แต่สิ่งที่เห็นสูงกว่าเจ้าของอีก เจ้าของสูงร้อยหกสิบเซน ปุ้มก็เลยคิดว่าน่าจะคิดไปเองหรือเปล่า ก็เลยมาเว้าสู่แฟนฟัง แฟนก็คิดว่าเออเจ้าน่าสิคิดไปเองนั่นแหละ แต่ปุ้มก็ยืนยันอยู่เด้ว่าทองที่ปุ้มเห็น แล้วก็ร่างกายของเพิ่นน่ะ ผิวพรรณของเพิ่นออร่าแรงแรงออร่าเท่าที่มือบ่บ่เคยเห็นในชีวิตนั่นแหมว่าจะมีอะไรที่ออร่าขนาดนี้ได้ แล้วมื้อต่อมาอีแม่เลาก็มาเว้าความฝันสู่ฟังว่าเลาฝันเห็นกุมารทอง ในคืนนั้นที่ปุ้มเห็นกุมารทอง ฝันว่ากุมารทองหั้งเพิ่นเห็นผู้น้อยๆเด้พี่น้องบ่ได้ผู้ใหญ่ย่างอยู่เทิงหลังคาเถียงนาย่างวับไปวับมาแล้วบัดนี้เพิ่นก็เว้าปากเปล่าว่า เว้าสองเที่ย เว้าบอกง่ายๆว่าให้เลขสองตัวนะพี่น้องสองสี่ยามมื้อเช้ามาด้วยความว่าอีแม่ก็บ่มีเงิน อีแม่ก็เลยไปซื้อโตหนึ่งมั้งพี่น้องหวยใต้ดิน อีแม่ก็เลยถูกพันหนึ่ง ส่วนของปุ้มเต บ่รู้ว่าคือจั่งใดบ่ซื้อเลยพี่น้อง ก็เลยบ่ถูกนำหมู่ แล้วบัดนี้ออกตรงเป๊ะเลย มันเลขมันออกสามสองสี่หรือเปล่า แล้วเลขบนนำนะ แล้วตรงกันกับที่เพิ่นยืนอยู่เทิงเถียงนา ปุ้มก็เลยคิดว่า ปุ้มน่าจะเห็นโตแท้ของเพิ่นแล้วล่ะ เห็นแค่น่าจะประมาณสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหรือบ่ฮอด แล้วปุ้มก็ได้จำมาเท่าคุมื้อนี้ว่ากุมารทองมีอีหลี และส่วนสูงบ่ได้อยู่ที่เด็กห้าปีหรือเจ็ดปีเท่าที่ปุ้มเคยคิดมา เพิ่นมาให้เลขอีแม่แล้วก็ให้ตรงอีก แล้วก็ตรงกันกับมื้อที่ปุ้มเห็นอีก ปุ้มก็คิดว่าเพิ่นบ่แม่นกุมารทองธรรมดา เพิ่นน่าจะเป็นกุมารทองที่เพิ่นมีบุญอีหลี แล้วตรงเถียงนาที่อีแม่เพิ่นไปนอนเพิ่นฝันเห็น มันบ่มีเรือนคนเลยพี่น้อง น่าจะเป็นเจ้าที่ที่อยู่หั้นที่เขาเจ้าเลียโตนจั่งใดบุ เห็นว่าทุกปุ่มบ่ค่อยมีเงินจั่งใดบุ เขาเจ้าก็เลยมาบอกเลข นั่นก็คือประสบการณ์อีกเที่ยหนึ่งที่ปุ้มเคยเห็นผีอยู่เมืองไทยจ้ะ